คุ้มทรับกาลแม่หลังพ้นเข้อหากับระมวงบลังช่อง3ค่ะยอมเลยเนะคะว่าราศีความเป็นเจ้าแม่เนี่ยมันพุ่งจริงๆเลยค่ะล่าสุดนี้เมื่อจะพูดถึงราคาทองพุ่งสูงสุดๆไปที่บาทและเกือบ30,000ื่นแล้วงานนเจ้าตัวก็เลยมีโอกาสดีนะคะเอาทองที่ซื้อเนี่ยเก็บไว้มานานแล้วก็มาขายสักที ได้กระแมโพสคลิปลงไอจีพร้อมเขียนแคปชั่นเก็บทองมาหลายปีถึงขนาดเนี้ยขนไปขายสิคะซึ่งกระแมบอกว่าทองขึ้นหนักมากก็เลยเอาทองที่เก็บหอมรอมลิบมา5-10ได้เงินเดือนมาก็ซื้อเก็บทองรูป,ปรพันธ์ใครให้มากก็เอามาขายหมดนาทีนี้ทองขึ้นอยู่บนดอยหนาวมาก,กรอคอยมาหลายปีนาทีนี้ต้องไปละจ้าเก็บของเอาทองใส่ไปด้วยสะพายแล้วหนักจริงๆสรุปใส่ถุงผ้าไปดีกว่าเซฟสุด หต้องบอกว่าปังสุดๆเลยะะแล้วค่ะในที่สําคัญนี้นะคะล่าสุดนี้ค่ะมีข่าวเปยๆว่าสําหรับเจ้าตัวแล้วอาจจะมีโอกาสได้หวนคืนวงการอีกครั้งหนึ่งในตําแหน่งของการทำหน้าที่พิธีกรเหมือนเดิมยังไงก็คงต้องรอติดตามกันแล้วค่ะ